I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ดราม่าขายทิ้งไปเถอะหมดสภาพ สับเละเวอร์กิลฟันไดนะครับ ช้าอย่างกระเต่าปล่อยให้เคียซ่า กองหน้าทีมชาติอิตาลีโยกเข้าไปยิงง่ายๆเรียกได้ว่าโอ้โหค่ำคืนที่ผ่านมาเจอดราม่าอีกแล้วนะครับเวอร์กิลฟันไดซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนออกมาสับเวอร์กิลฟันไดนะครับนั่นก็คือ ราฟาเอลเดอฟาสนะครับตำนานทีมชาติฮอลแลนด์นะครับออกมาวิจารณ์จวกยับใส่เวอร์กิลฟันไดกองหลังรุ่นน้องนะครับที่ไม่ยอมป้องกันโดยปล่อยให้เฟเดริโกเคียซ่าปีกตัวจี๊ดของอิตาลี กระชากบอลหนีไปง่ายๆโดยยิงให้กับทีมชาติอิตาลีเอาชนะทีมชาติฮอลแลนด์ไป3-2 โดยพลาดอันดับที่3ในเชลีกไปครอบครองนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหตอนนี้ เวอร์กิลฟันไดโดนอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้นะครับโอ้โหโดนหนักยิ่งกว่าเดิมนะครับหลังจากที่ฤดูกาลนี้ก็โชว์ฟอร์มไม่ค่อยคงเส้นคงวามากนักนะครับโดนวิจารณ์จากกูรูทางฝั่งของเกาะอังกฤษเยอะคราวนี้มาโดนวิจารณ์ทางฝั่ง อดีต รุ่นพี่ในนามทีมชาติอย่างราเวลฟานเดอร์ฟาร์นะครับ ซึ่งเขาก็ออกมากล่าวนะครับว่าเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังของลิเวอร์พูลซึ่งกัปตันทีม ชาติฮอลแลนด์เวอร์กิลฟันไดนะครับ ที่ลงเล่นในเกมเจอกับทีมชาติอิตาลีนะครับในศึกเนชั่นลีกนะครับหลังสัปดาห์ก่อนก็ลงเล่นเป็นตัวจริงก็พาทีมชาติฮอลแลนด์นะครับแพ้กับโครเอเชียไป 4-2 หล่นไปชิงอันดับที่3นะครับอดเข้าชิงโดยมาชิงอันดับที่3กับอิตาลี โดยเวอร์กิลฟันไดนะครับก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเช่นเคยแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยนะฮะแล้วก็ลงบัญชาเกมรับต่อหน้าแฟนบอล ในประเทศของตัวเองนะครับเพราะว่าเกมนี้ลงเล่นกันที่บ้านของฮอลแลนด์นะครับที่อัมสเตอร์ดัม แต่เพียง 20 นาทีแรกนะครับทีมของโรนัลด์คูมันก็โดนทีมชาติอิตาลีขึ้นนำไปก่อนจากเฟเดริโก ดิมาโกและดาวิเด เฟรัตเตชีนะฮะ ครึ่งหลังคูมันแก้เกมด้วยการเปลี่ยนสเตฟานเบิร์กไว้ลงมาก็ยิงตีไข่แตกให้กับฮอลแลนด์ได้ แต่จากนั้นไม่นานนะครับเคียซ่าก็มาดับฝันนะฮะ หลุดมาทางด้านซ้ายแล้วสับหลอกผ่านเวอร์กิลฟันไดแปรนิ่มๆเข้าไปส่งบอลเสียบมุมเข้าไปนะครับชนิดที่เรียกได้ว่าฟันไดได้แต่ยืนดูอีกแล้วนะฮะ โดยแม้เกมนี้นะครับไวนาดุมจะมาตีไข่แตกให้กับฮอลแลนด์ในช่วงท้ายแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จฮอลแลนด์ก็จบด้วยอันดับที่ 4 ในศึกเนชั่นลีกนะครับแพ้ให้กับอิตาลีไปนะครับหลังจากแพ้กับอิตาลีนะครับหลังจากนั้นนะครับมาแล้วนะครับโอ้โหนั่นก็คือราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์นะครับซึ่งก็ออกมาสับเละเลยนะครับแสดงทัศนะเกี่ยวกับเวอร์กิลฟันไดว่า ไม่ควรที่จะติดทีมชาติฮอลแลนด์นะครับก็ออกมาสับเลยนะครับว่าช้าอืดอาดยืดยาดเป็นเต่า โดยมีจังหวะให้สัมภาษณ์นะครับดังนี้ แค่จังหวะเสียประตูแรกคุณก็สามารถเห็นได้เลยว่าผู้เล่นของเราไม่ทุ่มเทอย่างเต็มที่เจ้าของสถิติลงเล่นกับฮอลแลนด์109 นัด กล่าวกับสื่อบ้านเกิดอย่าง SON คุณดูฟันไดสิเขาพยายามกระโดดอย่างเหยาะแยะส่วนเกรทาราดาก็เหมือนคนที่ไม่รับรู้อะไรถึงนั้นแม้บ้านตัวเองกำลังไฟไหม้ช่วงครึ่งหลังผ่านมา 20 นาทีและเขาก็ทำได้ดีขึ้นจนผมเริ่มคิดว่าในที่สุดฟันไดคนเดิมก็จะกลับมาแล้วแต่จังหวะที่เคียซ่ายิงได้พูดง่ายๆคือฟันไดไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อป้องกันให้กับประตูของตัวเองฟันไดกำลังโดนวิจารณ์อย่างหนักซึ่งเป็นเรื่องที่สมควรแล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีโทมัสเดลิกส์อยู่ในทีมด้วยที่อยู่ในฟอร์มปัจจุบันเรากำลังคิดถึงเขา โดนสับอีกแล้วนะครับสำหรับเวอร์กิล ฟันไดค์ วีวีไฮเฟนหวังเซ็นอดีตแข้งลิเวอร์พูลกลับคืนรัง วีวีไฮเฟนนะครับทีมชื่อดังแห่งศึกเอลิทดิวิชีลีกฮอลแลนด์แสดงความต้องการที่จะดึงตัวเจนี่วานดุมอดีตกองกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกไปร่วมงานกันอีกครั้งในตลาดสมัยนี้ ดาวเตะในวัย 32 ปีย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงมาเล่นกับ AS โรม่านะครับด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้และช่วยให้ทีมผ่านก็ถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อปลายซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งกำลังตกเป็นข่าวกับทีมเก่าที่ปลุกปั้นขึ้นมาตั้งแต่สมัยค้าแข้งที่แดนกังหันลม เป็นที่คาดการณ์ว่าแม้จะหมดสัญญายืมตัวและต้องกลับไปเล่นยังถิ่นปารีเซียงในช่วงสมัยนี้นะครับแต่เจนี่วานิรุมก็ไม่ต้องการไปต่อกับยักษ์ใหญ่ของลีกเอิงปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วแน่นอนว่าเขาจะถูกปล่อยออกจากทีมในตลาดการซื้อขายนักเตะรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับสื่อชื่อดังของฮอลแลนด์ชื่อว่า PV Hyphen กำลังให้ความสนใจมิดฟิลด์ของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงรายนี้และต้องการที่จะดึงตัวไปร่วมงานกันครั้งหลังจากที่เคยลงเล่นกับเปแอสเชระหว่างปี 2011 ถึง 2015 โดยลงสนามไปทั้งหมด 154 นัดก่อนย้ายมาเล่นกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับนิวคาสเซิลต่อด้วยลิเวอร์พูลนะครับ สรุปข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะวันที่ 19 มิถุนายน แมนยูกับ 2 กองหลังตัวแทนคิมมินจาลิเวอร์พูลชนเชลซีไล่ล่าตัวกาบี้เวกา เริ่มต้นกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังให้ความสนใจในตัวอักเซล ดีซาซีกองหลังของโมนาโก และช่องคาตอดิโบปะการังของนีดหลังจากมีโอกาสสูงที่จะพักตัวคิมมินแจที่ย้ายไปสู่ไบเยิร์นมิวนิก รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน เชลซีและลิเวอร์พูลของเราครับยังคงให้ความสนใจกาวีเวกากองกลางของเชลตาวิโกแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการณเวลานี้รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน โทมัส ปาเตมีโอกาสที่ย้ายออกจากอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเปิดทางให้กับดิคันไรท์เมื่อมีหลายทีมกำลังให้ความสนใจกองกลางชาวกาน่ารายนี้อยู่ด้วยเช่นกันรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน ชัดเจนว่ากายไฮสบัตจะต้องการย้ายไปเล่นกับอาร์เซนอลข้อตกลงส่วนตัวนั้นตกลงกันได้แล้ว เหลือแค่การเจรจาค่าตัวที่คาดการว่าจะตกลงกันได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน อัลนาเซอร์มีความคืบหน้าอย่างมากในการเจรจากับฮากิม ซิเยก โดยตัวนักเตะเองก็พร้อมที่ย้ายไปเป็นเพื่อนร่วมทีมใหม่ของคริสเตียโน โรนัลโดที่นั่นรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน เวสต์แฮมและนิวคาสเซิลนะครับกำลังให้ความสนใจตัวคอนเนอร์ กาลเกอร์หลังจากเชลซีตัดสินใจไม่ส่งชื่อเป็นหนึ่งในข้อเสนอขอซื้อตัวมอยเซส ไกเชโดจากฟาบริซิโอ โรมาโน โรเมโอ ลาเวียนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในข่าย การเสริมแดนกลางของไอเปนีอาร์เซนอลรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน เบรนแดน โรเจอร์บรรลุข้อตกลงย้ายกลับไปคุมทีมกลาสโกเซลติกอีกครั้ง รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนอัลฮิลาลบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับคาริดู คูลิบาลีแล้วนะครับรายงานจากเอเมคูโบจาก ESPN Sport อัลฮิลาลบรรลุข้อตกลงมูลค่า 47 ล้านปอนด์กับวูลแฮมตันในการคว้าตัวโรเบน เนเวสมาร่วมทีมแล้วรายงานจากเดอะแอตแลนติก อาร์เซนอลปฏิเสธข่าวลือการเซ็นสัญญากับอเล็กซิส ซันเชสกลับมาร่วมงานกันครั้งรายงานจากเดลิเมล เดี๋ยวก็ตั้งมาร์คคูลูล่าเป็นเป้าหมายอันดับแรกของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์รายงานจากเดลิมิลเลอร์ แมนเชสเตอร์เตรียมยื่นข้อเสนอ 45 ล้านปอนด์กับเอเวอร์ตันเพื่อพิจารณาแลกกับการปล่อยตัวจอร์แดน พิกฟอร์ดรายงานจากเดลี่สตาร์ บาร์เซโลนากำลังเร่งไปดีลคว้าตัวหัวหอกชาวบราซิลนามวิกเตอร์โรเก้ด้วยค่าตัว 35 ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก 10 ล้านยูโรโดยนักเตะเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอหลายทีมในยุโรปเพื่อรอการย้ายซบเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาทีมเดียวเท่านั้นรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนอองตวน กริสมันต่อกระสือหลังมีข่าวลือย้ายซบปารีสแซงต์แชร์แมงว่าตัวของเขาต้องการค้าแข่งกับแอตเลติโกมาดริดเขามีความสุขอยู่ที่นี่และเป้าหมายที่จะคว้าแชมป์ร่วมกับตาหมีให้ได้รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน เรอัลมาดริดนะครับกำลังให้ความสนใจในตัวของเอริกเบยี่ กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโอ เบนจามิน ทาริโฮวิชกองหน้าดาวรุ่งบรรลุข้อตกลงย้ายจากโรม่าไปร่วมทีมอาจักด้วยค่าตัวเพียงแค่ 8.5 ล้านยูโร Official เดนเซลดูฟี่นะครับยืนยันว่าเขายังมีความสุขดีที่อินเตอร์มิลานแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน โตริโน่นะครับเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวราอูเบลลาโนวาจากกาลิดีมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 7 ล้านยูโรแล้วหลังอินเตอร์ตัดสินใจไม่ซื้อขาดแบ็ครายนี้มาร่วมทัพในฤดูกาลหน้ารายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน กิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับยืนยันว่าจะค้าแข้งอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปในฤดูกาลหน้า แล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้งโดยให้เหตุผลว่า กับทีมอย่างเปแอสเชอะไรก็เกิดขึ้นได้ รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคืบหน้าอย่างมากในการเจรจากับหลุยส์เอนริเก้เพื่อเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้ารายงานจาก ฟาบริซิโอ โรมาโน บาเยิร์นมิวนิกใกล้บรรลุข้อตกลงกับคิมมินแจแล้วเป็นการปัดหน้าแมนยูและเตรียมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญากับนาโปลีในทันทีในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน ฮันโนเวอร์ใกล้บรรลุข้อตกลงกับบาเยิร์นมิวนิกในการคว้าตัว มามินซานยังกองหน้าดาวรุ่งในวัย 20 ปีไปร่วมทีมแล้วรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน นี่คือข่าวการขายนักเตะ ของยุโรปในวันนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 19 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ